กลับมาแล้วครับผม <laughs> เชี่ยแม่งสวยจริงนะ เป็นล้อฟอสนะครับของ OZ อะได้เป็น Öhlins มานะครับ เป็นนี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ PKO ครับผม วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่โคตรตื่นเต้นมาบอก ผมจะไปซื้อรถบิ๊กไบค์นะครับ เป็นบิ๊กไบค์ที่ผมชอบที่สุดเป็นรถในฝันนะเพราะเห็นพี่กิมซื้อแล้วเราก็ซื้อตาม โอเค ก็เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เนี่ยครับ เที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลุกแฟนนะครับ ให้ขับรถพาไปซื้อบิ๊กไบค์หน่อยนะครับ ซื้อมอไซค์ซื้อมาขายกับพี่ขิม ตื่นเต้นจัง โอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็ดึกแล้วนะครับวันนี้เราก็ถึงร้าน nc superbike แล้วนะครับ ผมนี่ ร้าน nc superbike นะครับ และรถที่ผมมาซื้อวันนี้ก็คือเจ้านี้ พี่พีอาพิเลียตัวท็อปอะครับน้อง ไม่ใช่ตัวล่างแล้วนะครับ เรียกใหม่นะครับ ตัวท็อปครับผม <laughs> เขาเรียกตัวล่างนะใครเรียกตัวล่างตบปากเด้อนี่ไงที่รัก
ตกลงซื้อเอง
ใช่เขาซื้อเอง ดูดิถอยหาด้วยล้อแซดโช้คหน้าลินโช้คหลังลิน โอ้โห อย่างเฟี้ยว เฮ้ยตื่นเต้นชิบหาย เดี๋ยวรอพี่เขาทำเอกสารก่อนนะครับ มาซื้อรถเนี่ย ถึงร้านพี่เขาพอดี ตี 1:30 ตี 1:30พี่เขาก็ยังขายนะครับใครสนใจ ดึกแค่ไหนก็ขายนะครับ แต่ขอให้มาซื้อนะ <laughs> โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน nc superbike เดี๋ยวผมขอทำตัวเอกสารก่อนนะครับ กับพี่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวต้องมีรีวิวแบบแน่น ๆ
เป็นหนี้โดยสมบูรณ์แบบ
นะครับ เป็นนี่นะครับ เป็นไงครับ <laughs> ไม่หาเงินครับหาแต่เรื่องครับ โอเค พี่พีไปเรียตัวท็อปครับน้องไม่ใช่ตัวลากเลยนะครับวันนี้นะครับว่าอยู่นอกสถานที่นะครับ เป็นวันที่ดีนะครับผมวันนี้นะครับโอ้โหแม่งเฮ้ยกูมารีวิวปุ๊บรถตำรวจวิ่งผ่านเลยเคแม่งถือว่าเป็นเลิกดีไปแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถใหม่นะครับผมของพี่พีนะครับหลายๆคนก็ถามมาพี่พีครับ พี่ขับรถอะไรแล้ว ตอนนี้พี่ขับรถรุ่นไหนอยู่ ตอนนี้พี่ขับตัวไหนอยู่ซูขายไปหรือยังอาพิเลียขายไปหรือยังโอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนมาเท้าความก่อนอาพิเลียคันแรกนะครับ RSV4 RR นะครับ ตัวล่างนะครับขายไปแล้วครับผม แล้วก็มีรุ่นใหม่มาคือพี่ตูใช่ไหมพี่ตู L7 ก็ขายไปแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ พี่พีซื้อคันใหม่มา เป็นเจ้านี่โอ้โห เดี๋ยวกูดูรถก่อนเดี๋ยวรถชน อาพิเลีย RF นะครับ RSV4 RF ตัวท็อปนะครับ โอ้โห ดูอยู่คู่กับหมวกจัดวันนะฮะเป็นไงดู RSV4 ตัวท็อปใส่ท่อ AR ด้วยท่อตัวเดิมเลยที่ผมใช้แต่ว่าปลายตัวนี้มันจะเป็นปลายไทเทเนียมใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นปลายคาร์บอนนะครับผม ตัวนี้ โอ้โห ดูดิ เชี่ยโคตรเท่โอ้โหดูดิเฮีย มันโคตรหล่อเลยอาพิเลียนี่คือแบบ ดูดิ เชี่ยแม่งสวยจริงนะผมมองว่ารถมันเท่มากเลยนะแล้วผมก็มันทำให้ผมอะ ซื้อกลับมาขี่อีกรอบหนึ่งได้อะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันลงมามันก็ไม่แรงนะราคามันก็อยู่ประมาณ 4-5 แสนนะครับมันก็ลงมาเยอะมากเพราะว่าออกห้างมือหนึ่งมันก็อยู่ประมาณล้าน ถ้าตัวนี้มันล้านเท่าไหร่วะ1.3 ล้านหรือ1.1 ล้านอะผมจำไม่ได้น่าจะ1.3 ล้านนะถ้าเป็นตัวเนี้ย นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 4-5 แสนถ้าใครแบบมีตังค์หรือว่าอยากจะครอบครองอ่ะแนะนำนะครับอาพิเลียเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับผมตัวนี้ นะรีวิวไปก็จะมีไส้กรอกมาขายด้วย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่ถ้าตัวท็อปให้เราสังเกตเลยที่หัวโช้คนะครับตัวนี้เป็นปี16นะเป็นรถเป็นปี2016นะให้เราสังเกตตัวโช้คหน้าเห็นไหมตัวโช้คหน้ามันจะได้เป็น Öhlins มานะครับผมแล้วก็ได้เป็นล้อมาล้อนี่เห็นไหมล้อมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นล้อของ OZ นะโหแต่ผมยังไม่ได้ล้างเลยดูดิ นะครับได้รถมาก็เพิ่งจะเอามาขี่เป็นล้อของ OZ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีออกแดงๆชมพูชมพูหน่อยนะครับผมแล้วก็ได้โช้คหลังของ Öhlins มาโช้คหน้าหลัง Öhlins นะครับผมแล้วก็ข้างในน่าจะเป็นกล่อง ECU น่าจะแรงกว่าตัว RR นิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็สีจะได้เป็นสีเทาตัวนี้มาแล้วก็จะคาดอาพิเลียข้างมานะครับถ้าเป็นไหนก็ตั้งแต่ได้รถมาผมก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับผมมีแค่อย่างเดียวเพิ่มแค่อย่างเดียวคือมีแค่การ์ดแฮนด์แนวที่ผมไปใส่แล้วรถผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็มารีวิวนะครับเผื่อคนคิดถึง กลับมาลานวงการเฉยเลยโอเคก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วเพราะว่าดูดิฝนมาแล้วฝนมาแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ PKO นะครับผมกลับมาแล้วครับผม <laughs> เต็มระบบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าก็มีช่วงขี้เกียจบ้างนะครับเพราะว่าผมกับพี่ขิมเริ่มกลับมาแล้วตอนนี้พี่ขิมก็กลับมาซื้อรถอีกแล้วตอนแรกจะเลิกกันแล้วคือแม่งเลิกไม่ได้จริงๆวงการบิ๊กไบค์เดี๋ยวฟังเสียงท่อก่อนแต่ว่ารถผมเนี่ยมันมีปัญหาคือตัวแบตนะครับที่ได้มาเนี่ยมันจะต้องไปเปลี่ยนเพราะว่าแบตมันอ่อนแล้วนะครับเพราะว่าเขาจอดนานนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูทีนึง นะครับผมไม่รู้จะสตาร์ทติดไหมนะ เยี่ยม เยี่ยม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 สตาร์ทไม่ติด นะบอกแล้วว่าแบตมันอ่อน เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแบตหน่อยนะครับผมหรือไม่ก็ warm เขาหน่อย พอติดแล้วแบบเบิ่มเบิ่มเลย เบิ้ลหน่อยลั่นทุ่งลั่นทุ่ง โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ โอ้โห ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอเดินห่างจากรถหน่อยวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากไปด้วยนะครับ PKO